ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มขั้นตอนในการทำปลาร้าสับนี่ปลาร้าหลังจากที่บดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ปลาร้านะคะ
คือปลาร้าตัวนี้ยังไม่สุกนะคะ ยังดิบอยู่ เราเราแล่ตอนดิบๆแล้วก็ไปบดเท่านั้นเองนะคะปลาร้าลงไปแล้วเด้อ อ่าเรากำลังทำไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนทำปลาร้าบองนะคะปลาร้าบองในการที่จะไปใส่ข้าวจี่ทาไข่นะคะ อันนี้ประมาณว่าเป็นเหมือนแยมนะคะ เราทำปลาร้าบองนี่เป็นเหมือนแยมไปทาข้าวจี่นะคะ นี่ ว้าว ลงไปแล้วปลาร้า อ่าโอ้ยหอมหอมหอม
โอ้ยหอมเลยเด้ต้มกินแล้ว
อ่าส่งกลิ่นหอมมากพี่น้อง
ต้มกินแล้ว
ไม่เหม็นนะ
วันนี้ใส่ใบมะกรูดแห้งสิแสบเนาะ
ใครบอกว่าปลา ใครบอกว่าปลาร้าเหม็นไม่เหม็นนะคะหอมหอมค่ะ
ไม่เหม็นค่ะไม่เหม็น คนสวยๆก็กินได
ใช่ค่ะ
้
คนหล่อๆก็กินได้นะคะ
แม่คนหล่อๆก็กินได้
ทีนี้ เพื่อเพื่อการเราทำให้กินง่าย เราจะย่างใส่ข้าวจี่
เออ
อ่าทาไข่แล้วก็ใส่ปลาร้า
หอม
เขาเอิญเขาเอิญจี้เขาโบก
บองให้กิน
เออขวยมัน
อืม
ยัดยัดโบกปลาร้า
เก่าๆ
เออ ไอ้เขาเอิ้นโกโก้ว่าแฮมเบอร์เกอร์ปลาร้าบอง
แฮมเบอร์เกอร์ปลาร้าบ่
<laughs> แฮมเบอร์เกอร์ปลาร้าบองเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ใส่น้ำก็ได้
อ่า
น้องว่าแม่ไทยของไปโยน
ขัวปลาแดกให้มันหอมก่อน
อันนี้แฮมเบอร์เกอร์ปลาร้าบองนะคะ
ยาวนี้ของลูกหลานได้
เอาให้พอสุกเท่านั้นแหละครูยา สุกแล้วเราก็เครื่องลงไปเลย คนคนคนแล้วทีนี้ติดเตาหรือยังคะ
คั่วปลาแดกให้มันหอมก่อ้น
โอ เดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึง
นี่เขาจี้ท่าใครมันสิเสียบย้อนยังคะย้อนผู้ติดเตานี่ไว้ <laughs> ย้อนคนดังไฟนี่ละเออโอ้ยอยู่ในพี่น้อง
เฮ้ยยานก็นังไปวะ
ทานเตาขึ้นเตาทานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ทานเตาก็ขึ้นเตาย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะย่างข้าวจี่กันนะคะ โอเค ตอนนี้เครื่องกำลังลงแล้ว เอาลงเลยเอ่อแม่ตูแบบเอาลงเร็วๆเลยลูก
ใส่เบิดเลย
เอ่อเทเทเลยค่ะ เทเลย
ใส่หมดเลยเหรอคะ
เอ่อ
ใส่ มันจะบ่เกินเนื้อปลาร้าบ่
อ่ะ อาจจะไม่หมด อาจจะไม่หมด แต่ว่าเอาเอาลงเขี่ยเขี่ยลงเลยมันมันจะได้เร็ว เออเอาลงครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาทุกอย่าง แต่ว่าหอมกระเทียมนี่เอาลงหมดเลย
หอมกระเทียมลงเบิด
อืม หอมกระเทียมใบมะกรูดลงไปหมดเลยนะคะ
แต่ว่ามันบ่ได้ยากเนาะมันบ่ได้ยากบ่ได้แง่แง่บ่เจอเนาะ
นี่นะคะ แยมปลาร้าบองของเรากำลัง กำลังเอ่อคลุกแล้วนะคะคลุกเคล้าเข้ากับเครื่อง ใบมะกรูดลงแล้วใช่ไหมคะ
ลงไปแล้วค่ะ
ใบมะกรูดลงไปแล้วเออเอาลงหมดเลยไม่เป็นไรพวก
เดี๋ยวจะเติมอีก ใส่หมดเลย
นะเขาจะว่าเอา
นี้พวก เอ่อมันเราเอาไว้มันก็
เอาอ้อยยัดใส่ตาสั่ง
นั่นน่ะให้มันได้เป็นเนื้อ
น้ำอ้อยนี่อย่าพาพา
ปลาร้าจะได้ไม่เค็มเกินไปเออใส่ลงไปเลย
จ้าน้ำอ้อย บัดนี้ก็ว่าน้ำน้ำห้อยบัดนี้ไล่ออกใส่
โอ้โห ลงไปแล้วนะคะอันนี้ลงไปแล้ว
พริกค่ะพริก
โอ้
อ่า แล้วก็พริกลงไป
โอ้ยอย่า
โอ้อย่าใส่
เลย
ใส่เบิดได้
หลายหลายเด้อ
เออพริกลงไปเลยไม่เป็นไรเอาใส่จนมันอร่อยไม่
บ่บอกก่อน
โอ้
เป็นไรมันก็ไม่ต้องใส่พริก
เดี๋ยวเขาจังที่เมืองเขาจังล่องเติมใหม่นะเพราะอย่างมันเผ็ดเกิน
เออโอ้ เขาเลยเขาเลยซิมเบิ้งกินได้ไหม
พอในพวกพวกจักบาทเนี่ยนะ
ไอ้ ผงปรุง
ไม่ใส่ละพวก
น้ำตาลนิดนึงนะคะ
ตอนนี้
น้ำตาลอยู่ไหน อีอายอ ก็เพชรดอกจ้ะ
โห ปลาร้าสับของเราก็มีหลายๆอย่างที่เราเตรียมมาก็ลงคลุกเคล้าในเตาแล้วนะคะ แล้วก็ เตาที่จะย่างข้าวจี่เราก็ติดเตาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ติดเตาแล้ว นี่ผู้ซิมแล้วบ่แซ่บอยู่บ่
สิ ขายได้
อืมซิมโลดดาวผู้เฮ็ด
โอ้ยซิม
ตอนนี้กำลังถึงขั้นตอนปั้นข้าวแล้วนะคะ นี่เขาเรียกว่าปั้นข้าวจี่นะคะ เดี๋ยวจะต้องเอาไปย่างนะคะ แล้วก็ทา ปลาร้าบองสมุนไพรของเรานะคะหุย
อ๋อน้องไปเฮ็ดแนวนี้
เออปั้นปั้นงามๆผู้ใดสิปั้นส่งใดกับปั้นเด้อจ้าเด้อ ปาดปะ คลิปนี้เป็นคลิปเงินล้านจ้าว่าสันว่าตอนนี้นะคะข้าวจี่ของเราก็ขึ้นเตาแล้วนะคะ โอ้ ใจ กินบางคนจะกินอิ่มเลยนะเนี่ยชิ้นเดียวบางคนก็กินไม่หมดด้วยซ้ำไปชิ้นใหญ่มากพี่น้องถ้าไปถ้าไปขายนี่จะขายชิ้นเท่าไหร่คะ
ประมาณยี่สิบบาทค่ะเพราะว่ามันมีเครื่องสมุนไพรเยอะค่ะ
โอ้ ยี่สิบบาท สมุนไพรจากปลาร้าบองของเราเยอะมากนะคะ
อันที่ห้าบาทก็มี
ตอนนี้สาวๆกำลังลุ้น เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทาข้าวจี่จะให้ทำกันแต่ตอนนี้ให้คุณครูสาธิต
จี้ย่ามฮอดเป็นได้วะ
โอ้ จี้เขาจี้ย่ามห่อนพี่น้องเอ้ย พุ่นพ้นพัดให้กันอุ้ยร้านไม่คือดีแท้ร้านก็ได้
เดี๋ยว ฝาตัวนี้
อืม
อ่ะคริสต์มาส
ใช่
ฮะ
เราต้องทำแบบนี้
เฮ็ดแนวนี้เป็นหยัง
คริส
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดข้าวหลามเหมือนไข่อยู่ตะวันเฮ็ดข้าวจี่นี่
หน่วยเขาจี้นี่แล้วถิดแล้วย้อนเขาจี้นี่ได้หมดขึ้น
โอ้ย <laughs> แต่มันทำยากมากนะพี่น้องบอกเสียก่อนว่าทำยากกว่าจะได้กิน
บ่
อืม
เออ มันมันสิหนาวอยู่บ่ล่ะ
บ่มันมันเฮาเฮาเฮาบ่ต้องใส่บ่องปลาแดกจี้อันจี้แต่ท่าไข่ก็พอ
แม่นบ่
จี้ธรรมดาน่ะท่าไข่ก็เหลือกิน
ปั่นมา
ถ้าจะทำใส่ปลาร้าบองก็ต้องระดมกำลังกันทำปลาร้าล่วงหน้า
อย่า อย่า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 ปั้นใหญ่แล้วเด้อผมเบิ่งแล้วตัวสีอิ่มตัวสิกินแล้ว มันโดน
มันมันมันหนาเกินไปเนาะ
มันหนามันใหญ่
เดี๋ยวห้องเขียงนั่นที่ไหน
ซ้ำ
ตบตบตบแล้วก็ปาด
นั่นอันเอาเอาน้อยกว่านี้
เออ
นี่ซ้ำนี่
มันมันหนาเกินไป
นี่นี่ซ้ำตัวนี้ครับนี่
หนาไปไหม
นี่
ปั่นลงให้มันแน่นๆโหลด
ยินบ่ พี่น้อง
ตอนนี้นะคะพี่น้องกำลังอยู่ในขั้นตอนปั้นข้าวจี่นะคะ โอ้ช่วยกันปั้นช่วยกันปั้น
รับรองว่าปั้นเดียวอิ่ม ที่ที่แรกได้พ่อมันมันเนี่ยเอาไปใส่บองประแดกได้ทำไมยังมากินปิ้งอีก พ่อผมเพิ่มเนี่ย
เนาะ เนาะ
เออเขาพาเลยพาใส่บองประแดกเลยมา
ปาดปาดเอาปลาแดกใส่
มาปิ้งอีกครับ
ตามตามตัวนี้ได้ไหม
ข้าวจี่ก็ขึ้นเตาแล้วนะคะ
แล้วไผ่ห้ามเหลืออยู่บ่ ยายบุญ พิเศษ สามก้อนร้อย สามก้อนร้อย
โอ้ มีเด็กน้อยมาคอยบริการพัดลมให้อีกด้วยนะคะสำหรับ แม่ค้านะคะแม่ค้าที่จี่ข้าวนะคะเก่งจังเลย เอามีดใดกันปาดเขากับปาดรถไป
นี่มันมี
อันนี้ก็คือ เมื่อเรา ย่างข้าวจี่แล้วเราก็จะปาด เนี่ยเห็นไหมมันเงย
นี่นี่นี่คุณนี่ไม่ย่างบุญ บุญ
นะเห็นว่ามัน
แต่ละห้อง
มันแล้วก็ไหนมันปาด
ไข่แก้วมาโดดอันเดียวกันใช่ไหม
เออเออโอ้คือแขนใช่ปะ เออตอนนี้ถึงขั้นตอนทาปลาร้าสับแล้วนะคะปลาร้าบองนะคะเราทาปลาร้าบองใครต้องการเข้มข้นยังไงก็ทา แต่ก็ไม่เยอะจนเกินไปนะเดี๋ยวเค็มนะ เออเดี๋ยวจะเค็มเนาะ แล้วก็เอาไปกลบกันแล้วก็เอาไปย่างอีกนะคะ กบแล้วก็ไปย่างแล้วทีนี้พอพอมันร้อนขึ้นมามันเหลืองๆเราก็เอาไข่ไปทาแบบนี้
อันนี้จะปาดได้อีกแล้วอันนึง ประมาณนี้แม่นบ่ อาจารย์เอาประมาณนี้บ่
เออนี่ละนี่นี่มันต้องมีความ เหลืองขึ้นมานี่กรอบๆจักหน่อยนะ มันมีความกรอบน้ำจักหน่อยความหมายเพราะว่าเขาย่างข้าวจี่ทั่วไปตอนนั้นแล้วเขาเขาย่างแล้วเขาก็ทาไข่ย่างเลยมันนิ่มๆแม่นบ่ มันไม่ใช่สูตรโบราณสูตรโบราณเขาอยากให้มีความกรอบแบบนี้นะเนี่ยที่จะเขาย่างกินธรรมดาทาเกลือนี่นะ
แข็งแข็งจังหน่อย
พอมันแข็งจักหน่อยแล้วก็ไปปาดแล้วก็เอาขนมปังทา ทาแยมปลาร้าแล้วบางทีก็มาย่างมันเฮาไข่มาทาบัดนี้เฮามาไข่ทา
ขอพื้นที่ พื้นที่อันเก่า
เออ
แยกกันว่าน่ะ
ดิฉันว่ามันยังไอ้นี่อยู่นะ
จุ่มหนึ่งอุ่นอีกอยู่ว่าใส่ปลาร้ามัน
เอาเขาสิเอาท่าใครได้บาทใส่
ใช่
เออ
ใครเฮาไว้ทำสีเนาะ
มันจะกินเลย
บัดนี้ใส่ปลาร้าแล้วเราสิเอา
ท่าใครเฮา
เออ
ไข่ทาบัดนี้
ใส่ปลาร้าแล้วใส่ท่าไข่นะมันตื่นตัว
เดี๋ยวตัวนี้กำลังอันนี้นี่ตัวนี้กำลังไปปาดได้
คือบอกเราพาคลิปเนี่ยตัวตัวทีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเปล่าเฮ็ดตัวนั้น
อ่าแล้วทีนี้ไข่ไข่เราต้องแบ่งใส่ถ้วยน้อยมาคุณย่าแบ่งไข่ใส่ถ้วยน้อยมาตักท่าเพราะว่าถ้วยใหญ่ปานนั้นยกท่ายาก
จุ่มเราไปยัง
โอ้ย
ใครจะเอาไข่ใส่ก็เอาใส่ หลังจากที่ นั่นอันนึงคุณย่าให้เอาท่า คือมันบ่คาคอซ้อน
มันมันบ่มีตัวสีท่าตัวอาจารย์
เออ
มันบ่คือจุ่มมันบ่มันบ่ มันบ่